เอาละนั่นก็เลขแน่สดนะครับเลยนะ มีเท่าไหร่เขียนให้หมดเลย คิดว่าตัวเดิมตัวเก่าเดิมมันจะใหญ่กว่านี้นะ ใหญ่มาก กิน แมวสงสัยตอนนั้นมันอิ่มมั้ง ตอนนั้นมันอิ่ม
ตัวใครตัวเก่าปิดมาให้หน่อย
อันนี้ได้เลขอย่างครับ ได้ อันนี้เลขอย่างครับ
บอกว่าถูกแต่แก ก็ขอแล้วนะมีสี่เหล็กเหมือนอะไรมีจุด941
941
แน่นอน
เอาเลขอะไรครับเจ๊นี่
กูว่า94
โอ้
อ่ะแล้วตกลงจบแล้วเท่าไหร่
89 89อ๋อเลขเสาไหนอะไร เลขเสาอะไรนะ
นี่ครับพ่อว่ายัง
283
พ่อว่ายัง
ได้ไหนเพื่อจะได้ถูกว่า อันนี้คือเอามาจากตรง
เอามาจากเสาไฟฟ้านี่เลย
เสาไฟฟ้าเลยอ่ะ
ครับผม
อ๋อ มันมีเลขตามเสาก็เอามานี่เลยเนาะ
ครับผมครับเพราะมันเป็นอยู่เสานี้แล้วไง
อ๋อ
อันนี้มันเป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งกับเลขสี่ก็ได้มันเป็น
หนึ่งอะไร19เหรอ
18
18
12/5/18
8 18
ยาวความยาวนี่น่าจะ2 เมตรกว่า2 เมตร
ครับ
โอ้เฮงกันเนาะ โอ้ยหัวรุดไอ้หัวรุด ไอ้หัวรุด <laughs> ละละอีกอ่ะเยี่ยมเยี่ยม มันรู้จะพันมือจริงๆฮะ ไป
อันนี้มันงูอย่างครับ โอ้งูหลาม เคยเจอมาแล้วใช่ไหม
ตกลงมาโอ้โหมันหนีตกลงมาข้างบน
อ๋อ
แล้วพาดสายไฟอยู่ แล้วก็หายไป เกือบครึ่งเดือนแล้วเนาะ
หายไป แล้วก็เพิ่งมาเจอวันนี้
เพิ่งมาเจอวันนี้ฮะแน่ๆตัวเนี้ยไปได้สบายผมอยากให้มาอยู่ในป่าในที่อยู่วันนะ
อ๋อก็อยากให้เจ้าที่มาจับไป
ใช่ใช่อยากเจ้าหน้าที่จับไปให้มัน คือให้อย่าให้แกอยู่แบบที่อยู่ของเขาอ่ะ
ครับเพราะแถวนี้คนมันเยอะ
คือ หาทางออกอยู่ คือไม่รู้จะไปทางไหนไงเมื่อแถวนี้มันตึกเยอะฮะ
อืม อืม ไอ้ครั้งก่อนที่เจอนี่ก็คือลงมาสายผ้าสายไฟ
ก็ตกลงมาฮะตึกหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะฮะ
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะฮะ
ตรงข้ามเนี่ยฮะตกมาดังมากเลย
อ๋ออันนี้นี่ ดู
ไปถึงพื้นเลย
ดูเลขมาฮะ
ก็กำลังเลงอยู่กำลังเลงอยู่เลขอะไรงวดไรออกแล้ว90เต็มเลย
<laughs> แล้วงวดนี้นี่เห็นเสาไฟฟ้าเลย
งวดที่ 16 งวดก่อนนี่83เนี่ยมาอีกงวดเนี้ยระวังให้ดีแล้ว <laughs> หน้าร้านเขาที่ตกนี่เป็น98
งวดนี้เก่งอะไรบ้างครับเนี่ย 98 โอเค
98